อ่ะเนี่ยผมอยู่กับลูกหมาผมสองตัวนี่นะนะ ไอหมี อ่ะนะไอกระปุกเขา เขาเล่นกันนะครับเนี่ย เขาคาดรองเท้าเล่นกันนะครับ อ่ะก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะอ่ะวันนี้ก็ มาดูตอนผมปล่อยกุ้งกันบ้างนะ เอฟ ซี นะหลังจากผมลงน้ำเค็มแล้วลองน้ำกุ้งแล้วนะ มาดูการลองน้ำกุ้งก่อนนะแล้วก็เอากุ้งมาปล่อยนะครับก็ เอ่อกราบสวัสดีทุกๆท่านปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะนะครับ วันนี้ก็เป็นประมาณวันที่สามนะ เมื่อวานวันที่สองวันนี้วันที่สามนะครับก็ ผมก็ยังทำ เกษตรอยู่ที่บ่อผมเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี นะด้านหลังผมนี้ยาวไปนี่เนาะนะครับก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับผมทุกปีผมจะไม่ได้ไปไหนนะครับปีใหม่เนาะเพราะว่า เอ่อผมกลับบ้านบ่อยนะ เอฟ ซี นะครับผมกลับบ้านบ่อยไปทำเอกสารเรื่องที่ดินของผมนี่บ่อยนะกับ เอ่อเป็นผู้จัดการมรดกที่บ้านอยู่นะ ก็ วันนี้ก็จะมา ปล่อยกุ้งนะ เอฟ ซี นะหลังจากผมลงน้ำเค็มไปสอง สองคันเนาะสองคันก็ สี่พัน กว่าบาท สี่พันหกร้อย นะครับก็ อ่ะคลิปต่อไปนี้เลยนะนะครับ มา เอฟ ซี ทุกท่านก็ผมเอากุ้งมาลองน้ำนะ เอฟ ซี นะนะครับเนี่ยลองน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกุ้งมาจากคลองสวน เอฟ ซี เห็นดูตัวไหม นี่นะครับตัวเล็กๆวิ่งอยู่นี่นะ ตัวประมาณนี้นะครับนะครับเนี่ย อย่าซูมให้ดูนะเนี่ยตัวประมาณนี้นะ นะครับ ที่เห็นวิ่งอยู่นี่นะครับ อันนี้อ่างติดกันนะเป็นอ่างดำมองไม่เห็นตัวนะครับเนี่ย ก็อันนี้ บ่อลูกกลางนะครับ อันนี้บ่อลูกริมสุด เห็นตัวไหมนะครับ คือมันแป๊บเดียวนะ เอฟ ซี นะนะครับ มัน มันระยะเวลาที่ผมทำน้ำมันน้อยนะ เอฟ ซี นะนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ส่วนใหญ่ก็ เขาจะไม่ค่อยทำกันนะส่วนใหญ่จะทิ้งน้ำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ เจ็ดแปด วันนะครับแต่เนี่ยผมมันเวลามันน้อยนะ เอฟ ซี นะนะครับ แล้วก็มันได้กุ้งเร็วด้วยก็ใส่ใส่น้ำเค็มไปบ่อละถังนะ เอฟ ซี นะนะครับ อ่าลูกนี้ลูกลูก ลูกกลางลูกนี้ลูกไปนาสุดอ่าลูกนี้ลูกลูกนี้ลูกลูกไปนาสุดลูกนี้ลูกกลางนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า สองสาม ชั่วโมงนี้จะตายไหมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงสามสิบนาทีนะครับ ประมาณถ้ามันผ่านนะครับประมาณสักสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นผมจะไปเอานะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะหลายตัวพอสมควรนะครับเนี่ย ตัวเขานะครับ ประมาณนี้นะใส่ กระมังสีนี้จะมองเห็นนะครับ เนี่ยตัวเขานะครับ อ่ะก็เพิ่งมาถึงนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ลองน้ำดูผมตักน้ำเอ่อใส่ ผมตักน้ำใส่ในอ่างนั้นไว้นะใส่ในอ่างปูนไว้เพราะว่าทำให้น้ำมันเย็นนะ เอฟ ซี นะแล้วก็ เอามาเทใส่นี่ผ่านผ้ากรองแล้วก็เอากุ้งมาลองดูเนี่ย เอฟ ซี ดูนะนะครับเนี่ยนะตัวเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวรู้นะครับว่าจะผ่านไหมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะผ่านไหมนะครับ คือถ้ามันตายเนี่ยสองสามชั่วโมงเนี่ยมันตายเลยนะนะครับก็ ถ้าเป็นน้ำปกติ ที่มีมีน้ำเค็มนะของผมนะวิทน้ำเข้ามานะครับคือน้ำที่เราเลี้ยงแล้ววิทออกไปแล้วก็วิทเข้ามาเนี่ย ชั่วโมงเดียวตายเกลี้ยงนะครับชั่วโมงเดียวตายหมดเลยนะของผมเนี่ยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นกุ้งลองน้ำนะ เอฟ ซี นะผ่านแล้วนะผมก็เลยเทรวมกันนะไม่ตายนะเนี่ยไม่ตายนะครับเดี๋ยวไปเทลงที่บ่อเมื่อกี้นี่เนาะ เอาลูกกุ้ง เอฟ ซี แสนสี่
อ้าว เงิน
เห็นตัวไหมประมาณนี้นะ มืดๆหน่อย
เงินบ่ขอบขอบเท่าไหร่พี่หมึก
จ๋า
ขอบเท่าไหร่คะ
ขอบสิบแปด
ขอบสิบแปด
แล้ว
อันนี้มันขอบสิบเจ็ด
เออข้าวก่อนที่ไปเอากุ้งเจ๊ขากลับไปยางแตกอยู่ตีนสะพาน <laughs> เหยียบตะปูตัว ตัวเท่านิ้วโป้งมือเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ขอบสิบสิบเจ็ดไง
ใช่
ก็ตัวนี้มันจะสูงกว่า
ครับ เผื่อเท่ากันนะเจ๊เผื่อเท่ากันนะ เผื่อเท่ากัน
ไอ้ทิพย์เขาบอกว่ารถตัวนี้สูงกว่ารถคันนี้ มันก็อยู่มันก็อยู่ไอ้นี่เนาะ
<laughs> เผื่อของเจ๊สูงกว่านะ แต่แต่มันผอมกว่าหน่อยนึงใช่ไหมเจ๊นึกออกไหม
นะ
มันผอมกว่าหน่อยนึงยางเจ๊ผอมกว่าผมนิดนึง
อ๋อ
ประมาณเนี้ยเผื่อจะสูงกว่าจริงๆเนี่ย อ่ะ ก็ไม่เยอะนะ สีนะนะครับมาไปดูตอนผมปล่อยอยู่บ้านเอ้ยนะครับ ก็มาครับมาถึงก็มืดพอดีเนาะไปเอาตอนสี่โมงครึ่งกลับมาก็มืดพอดีมา เอาลงจากรถกันเลยเอาลงไปแล้วนะบ่อหนึ่งนะ นะครับเจ็ดมือนะครับเจ็ดมือมือละห้าถุงนะครับ ก็ เออ มาเอาลงบ่อลูกนี้เลยนะครับ ลูกนี้เนาะ เดี๋ยวเอาโยนใส่ไว้ที่เชือกนะครับ เอ ซี นะครับถึงนะครับ มันมืดเร็วนะ เอ ซี นะนะครับตอนนี้มันมืดเร็วนะ มันค่อนข้างมืดเร็วนะเดี๋ยวเอา หนึ่งมือ นี่เรียกหนึ่งมือนะให้ทีละห้าถุงเนี่ยหนึ่งมือนะครับ สองมือ สาม สี่ สี่สี่นะครับ ห้า มืดพอดีนะ เอฟ ซี นะนะครับ นะครับ อ่ะผ่านไปเจ็ดมืออีกสามถุงเหลืออีกสามถุงนะครับ สามถุงนะครับ โอเค สามถุงก็ ผมจะตัดถุงไปเลยนะ เอฟ ซี นะนะครับ ตอนปล่อยเนี่ยแป๊บเดียวนะ เอฟ ซี นะนะครับตอนปล่อยแป๊บเดียว เดี๋ยวเอามีดก่อนนะ ใช้มีดนะ กรีดถุงกรีดตูดถุงลงไปเลยลงไปเลยนะครับ มา บ่อละเจ็ดหมื่นตัวในเสียดายเนี่ยเจ็ดหมื่นตัวนะครับ นะ เจ็ดหมื่นตัวก็น่าจะแป๊บเดียวนะครับไม่ได้นานนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัดตูดถุงไปเลยนะ อ่ะสุดท้ายนะครับ เจ็ด ไปหนึ่งลูก นะถุงก็ไปนี่ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บถุงนะครับ ไปอีกบ่อหนึ่งต่อเลยนะครับ ก็ รถก็จอดไว้นี่นะครับ ไปปล่อยอีกบ่อหนึ่งเลย รถจอดไว้นี่ก่อนนะครับในป่าปาล์มนี่เนาะนะครับเนี่ย มาอีกบ่อลูกหนึ่งนี่นะครับน้ำน้ำเค็มผมเก็บไว้นะทีนะ เอ่อสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้านะครับก็คือ เก้าร้อยลิตรนะเอาไว้เพื่อกันเหนียวเพื่อปล่อย เพื่อปล่อยกุ้งนี่ไม่ติดในทีเนี่ยเนี่ยในถุงเนี่ยนะครับเพื่อปล่อยไม่ติดนะอันนี้มาอีกลูกหนึ่งนะครับไป ก็ เดี๋ยวปล่อยลูกนี้กันต่อเลยนะครับ อันนี้อีกเจ็ดมือเช่นกันนะนะครับ ปล่อยตรงนี้แหละนะเนี่ย <coughs> นะ เอา ตรงนี้เลยนะครับ ถังมาลอยน้ำไว้อย่างนี้นะครับ นี่เนาะ ถุงไว้เก็บทีหลังนะครับ อ่ะลูกสุดท้ายแล้วนะครับ หมดเรียบร้อย เอาถุงไว้อย่างนี้ก่อนนะพรุ่งนี้เช้าเข้ามาเก็บอีกทีนะครับ เอาถังขึ้นไปก่อน อ่ะกลับกล้องมาก็เสร็จเรียบร้อย เอฟ ซี นะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ เมื่อยหนึ่งนะเมื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ มามีบ่อลูกที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาแค่นี้นะ เอฟ ซี นะครับ อี พี นี้ก็อาจจะ กระท่อนกระแท่นหน่อยเพราะว่า นะมันตั้งกล้องยากนะครับแล้วก็รีบด้วยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ ไอ หมาไอหมีมันเอารองเท้าผมมานะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะว่ามันเอามาจริงไหม เนี่ยเฮ้ยว้ายไอ้ห่ามันเอารองเท้าผมมานะนี่ไอเนี่ยตัวขี้ขโมยเนี่ยเนี่ยตัวขี้ขโมยนะไอเนี่ยไอหมีเนาะเนี่ยไอกระปุกมาปุกมาเอาเอานี่ มันเปรี้ยวๆนะไอกระปุกนี่นะนะนี่ อืมปล่อยก็ไม่ช่วยปล่อยแถมยังแถมยังขโมยไปด้วยเนี่ยเนี่ยขโมยฮะขโมยอ่ะถ้าเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะนะ <laughs> ไอ้ปุกมา นอนลงไปเออนี่นะ สองตัวนี่ นะ ขโมยรองเท้ามานะครับขโมยรองเท้าแตะมานี่